สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พบกันในวันศุกร์ที่ 17 ตุลาคมนะครับ บอลลีกนั้นกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากพักเบรกทีมชาติกันไปนะครับ วันนี้โต้เลือกหยิบมา 5 คู่จาก 5 ลีก มาพูดคุยเพื่อการลงทุนในวันนี้นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งครับ ทางช่องนั้นเรามีแจกแนวทางที่เด็ดฟรีทุกวันนะครับ ท่านใดสนใจเข้ามารับได้ตรงลิงก์ที่ผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์นะครับ ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมาสนุกด้วยกันนะครับ ส่วนกิจกรรมทายสกอร์ในวันนี้ขอเลือกเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนั้นจะเปิดบ้านพบสตราบูร์กนะครับ ร่วมสนุกทายสกอร์นะครับถ้าใดทายถูกก็ติดต่อทีมงานรับเงินรางวัลได้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาครับพวกเรามาเริ่มกันเลยครับ คู่แรกก็ไปกันที่ญี่ปุ่นครับเจลีกในเวลา 5 โมงเย็นครับ ทีมหัวตารางอย่างวิเซลโกเบเจอจ่าฝูงอย่างคาชิมะแอนเลอร์สนะครับ ปีนี้วิเซลโกเบก็ยังมีลุ้นที่จะป้องกันแชมป์นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 4 33 นัดมี 60 แต้มครับ ส่วนคาชิมะแอนเลอร์สปีนี้มีลุ้นแชมป์เต็มตัวผลงานดีมากครับ มี 65 คะแนนก็นำที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 อยู่ประมาณ 5 คะแนนด้วยกันนะครับ วันนี้ก่อนเริ่มเกมนั้นปรากฏวิเซลโกเบถูกมองว่าเป็นต่อพอสมควรครับ โต๊ะเปิดราคาที่ 0.5 ครับ ครึ่งลูก สูงต่ำเปิด 2.25 คู่นี้เจอกัน 10 ครั้งหลังเย่าเยือนครับ โกเบชนะ 5 ครับ แอนเลอร์ชนะ 4 แล้วก็เสมอกันไป 1 นะครับ ที่บ้านของคาชิมะแอนเลอร์นัดแรกนั้นเมื่อเดือนมีนาเจ้าบ้านเฉือนชนะมาได้ก่อนครับ 1-0 วันนั้นแอนเลอร์กินเต็มเพราะว่าโต๊ะเปิดเสมอครับ ส่วนที่บ้านของวิเซลโกเบเองใน 8 ฤดูกาลหลังนั้นเอาชนะคาชิมะแอนเลอร์ได้แค่ 3 ครั้ง แต่โดยเฉพาะ 2 ครั้งหลังนั้นเป็น 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาเลยด้วยสกอร์เดียวกันครับ 3-1 ทำให้ 2 ปีหลังสุดเจ้าบ้านโกเบกินเต็มๆในเรื่องของการลงทุนครับ ปีที่แล้วก็ต่อราคานี้ที่ 0.5 นะครับ แล้วก็คู่นี้ออกสูงมา 2 ฤดูกาลติดแล้ว มาดูผลงานของทางวิลเซโกเบกันก่อนนะครับ 10 นัดหลังชนะ 6 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ พวกเขาเพิ่งพลาดท่าแพ้ต่ออุระวะเรดไดมอนด์ในการออกไปเยือนก่อนจะเบรกทีมชาติ 0-1 นะครับ ส่วนผลงานในลีกนั้นหลังจากไม่แพ้มา 6 เกมก็เพิ่งมาแพ้ในล่าสุดนะครับ ส่วนผลงานในรังเหย้าของวิเซโกเบค่อนข้างดีครับ และในบ้าน 7 นัดหลังเก็บชัยชนะได้ถึง 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้แค่นัดเดียว พวกเขาชนะในบ้าน 3 จาก 4 เกมหลัง ล่าสุดเปิดบ้านชนะชิมิสึเอสเพาครับ 2-1 ส่วนการทำเงิน 7 นัดผ่านราคาได้แค่ 3 นะ ก็ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ ยก 2 ตาย 2 ออกสูงมา 2 เกมติด ต่อทีมเยือน 0.5 ล่าสุดคือการเจอกับคาชิวะเรโซครับ วันนั้นตายเพราะว่าเสมอนะครับ มาดูทางฝั่งคาชิมะแอนเลอร์ครับ10 นัดหลังแพ้นัดเดียวเป็นแพ้ในบอลถ้วยนะครับดังนั้นในเกมลีกลูกทีมของทางโทรุโอนิกิไม่แพ้ใครมา10 นัดแล้วแต่เกมล่าสุดสะดุดนะครับเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับกัมบะโอซาก้า0-0ครับ ส่วนผลงานเกมเยือนของทางแอนเลอร์ชนะ4จาก5เกมหลังล่าสุดบุกถล่มนากายาแกรมปัสถึง4-0ครับพวกเขากินเดิมพันเกมเยือน4จาก5เกมหลัง แต่ที่น่าสนใจครับวันไหนไปเยือนแล้วก็ถูกมองว่าเป็นรองอย่างไปเยือนฟอนตาเล่ไปเยือนเซลเวียเป็นรอง.25นี่ตายนะวันนี้ก็เป็นรองอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้โต๊ะจะมั่นใจโกเบในเย็นวันนี้เนี่ยแต่ต้องมองว่าด้วยฟอร์มล่าสุดของคาชิมะแอนเลอร์ส ที่แพ้ยากมากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับอีโต้มองว่าวันนี้คู่นี้ค่อนข้างจะสูสีกว่าที่คาดไว้นะครับ อีโต้มองว่ามีโอกาสที่จะจบด้วยการแบ่งแต้มครับราคานี้ ขอหนีครับเลือกรองไปที่จ่าฝูงอย่างคาชิมะแอนเลอร์ คู่ที่2ไปกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในเวลา 1:30 นะครับทีมฟอร์มไม่ดีเจอกันครับยูเนียนเบอร์ลินจะเปิดบ้านพบโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตนะครับเจ้าบ้านยูเนียนเบอร์ลินนั้นรั้งอันดับ13ของตาราง6นัดมีแค่7แต้มครับส่วนกลัดบัตไปนี้อาการแย่มากตอนนี้เป็นทีมเดียวในบุนเดสลีกานะที่ยังไม่ชนะใครครับมีแค่3คะแนนจาก6เกมแรก วันนี้เบื้องต้นยูเนียนเบอร์ลินก็เลยถูกมองว่าเป็นต่อเล็กๆครับราคาออก 0.25 ปปนะครับสูงต่ำกว่า 2.5 ครับ สำหรับคู่นี้เจอกันมา10ครั้งยูเนียนเบอร์ลินชนะได้ถึง5เสมอ3กลัดบัตชนะได้2นะครับส่วนที่บ้านของทางยูเนียนเบอร์ลินเอง7ครั้งหลังสุดเอาชนะกลัดบัตได้ถึง4เลยแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นกลัดบัตนะบุกชนะ 2-1 ครับ การทำเงินเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านครับ7ปีหลังเจ้าบ้านกินไปถึง5แต่ว่าปีที่แล้วนะครับเบอร์ลินก็ต่อ.25นี่แหละเป็นกลัดบัตที่บุกมากินเต็มนะครับแล้วก็คู่นี้ออกสูงมา4ฤดูกาลติดแล้วที่สนามแห่งนี้ มาดูผลงานของทางยูเนียนเบอร์ลินกันก่อนนะครับ10นัดหลังนั้นชนะอยู่แค่4เกมครับอุ่นเครื่องล่าสุดนั้นชนะลักเกนส์วาล 3-0 ส่วนในเกมลีกล่าสุดนั้นออกไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับแพ้2-0ครับส่วนในรังเหย้าฤดูกาลนี้ลงสนามมา3นัดชนะแค่เกมเดียวคือเกมแรกที่เปิดบ้านชนะสตุตการ์ด 2-1 ครับแต่หลังจากนั้นคาบ้านต่อฮอฟเฟนไฮม์ 2-4 แล้วก็เกมในรังเหย้าล่าสุดทำได้แค่เสมอกับฮัมบูร์ก 0-0 ครับ กินในเกมแรกแล้วก็ตายใน2เกมหลังแล้วก็เกมที่เจ๊งแต้มต่อนั้นเป็นเกมที่ต่อทีมเยือนราคานี้เลยนะครับในบ้าน5นัดหลังออกสูงถึง4ครับ มาดูโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัตกันบ้างครับ10นัดหลังนั้นชนะอยู่แค่3เกมลงสนามในเกมลีกล่าสุดนั้นทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับฟรายบวกครับ 0-0 ส่วนเกมนอกบ้านของทางกลัดบัตแน่นอนครับปีนี้พวกเขายังไม่ชนะใครนัดแรกไปเยือนสตุตการ์ดแพ้บุดวิด 1-0 แต่ว่าเกมเยือนล่าสุดนั้นถือว่าแอบพลิกล็อกครับเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถูกมองว่าเป็นรองเยอะแต่เสมอได้ครับเสมอ 1-1 ตายในเกมแรกกินในเกมที่2แล้วก็ออกต่ำมาทั้ง2นัด สำหรับเกมในคู่นี้บอกเลยว่าเลือกยากนะครับกลัดบัตฟอร์มไม่ดีก็จริงแต่ยูเนียนเบอร์ลินเล่นในบ้านก็ยังไม่เข้าฟอร์มนะครับปีนี้กลัดบัตแย่จริงตอนนี้ใช้เฮดโค้ชอย่างจูเลนโปเลนสกี้มาคุมทัพชั่วคราวก็ยังไม่ฟื้นเลยนะครับแต่ต้องมองว่าด้วยฟอร์มที่ฝืดของทั้งคู่นะ มีโอกาสที่จะกินกันไม่ลงในราคาตรงนี้นะครับ ก็เลยขอเลือกไปอยู่กลัดบัตดีกว่าครับเกมที่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์บุกเสมอเลเวอร์คูเซ่นให้เห็นนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะบุกมามีแต้มอีกครั้งหนึ่งครับราคานี้เลยขอรองไปที่ทีมเยือนกลัดบัตบอลรองครับ คู่ต่อไปเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเจอกับม้ามืดในฤดูกาลนี้อย่างสตราบูร์กนะครับ เปเชเนี่ยในลีกเอิงพวกเขาก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่แล้วนะครับตอนนี้นำเป็นจ่าฝูง7นัดมี16คะแนนครับแต่สตราบูร์กตามมาติดติด7นัดมีแค่15แต้มครับก็ตามเปเชแค่แต้มเดียวครับปีนี้สตราบูร์กก็ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของฤดูกาลเลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเปเชได้เล่นที่ปาร์คเดอแปรงส์เป็นต่อพอสมควรครับราคาเปิดประมาณ 1.75 นะครับแล้วก็บางโต๊ะไหลลงมา 1.5 ครับราคานี้ เปเชต้องชนะขาดนะครับถึงจะทำกำไร 2-3 ลูกขึ้นไปครับสูงต่ำไป 3.25 เจอกันทีไรก็เสร็จเปเชนะครับ10 นัดหลังเปเชชนะถึง7เสมอ2สตราบุกชนะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองครับ ส่วนที่ปาร์คเดอแปรงส์นั้น เปเชชนะสตราบุกแทบทุกฤดูกาลเลยนะครับตอนนี้ชนะติดต่อกันมา6ฤดูกาลติดครับปีที่แล้วก็จัดไป4-2นะครับแล้วก็ชนะแบบผ่านราคาด้วย เจ้าบ้านกินแต้มต่อ4จาก5ฤดูกาลหลังครับส่วนใหญ่ก็จะต่อแพง 1.5 1.75 แบบนี้แหละก็ผ่านได้โดยตลอดนะครับ5ปีหลังสูง3ต่ำ2มาดูฟอร์มของปารีสแซงต์แชร์กแมงกันก่อนนะครับเกมล่าสุดสะดุดครับออกไปเยือนลิวเสมอ1-1นะครับ ส่วนผลงานในรังเหย้าของเปเชนั้นดีอยู่แล้วนะครับในฤดูกาลนี้ลงสนามมา3นัดชนะ 100% แล้วก็ยังไม่เสียประตูในรังเหย้าเลยเกมแรกเฉือนองเช่ 1-0 เกมที่2ชนะลอง 2-0 แล้วก็เกมล่าสุดชนะโอแซ 2-0 ครับแต่3เกมในบ้านฤดูกาลนี้ ผ่านราคาแค่นัดเดียวครับวันที่ต่อลอง 1.75 ชนะ 2-0 ก็กินแค่ครึ่งหนึ่งด้วยนะอีก2เกมชนะแบบไม่ข้ามราคาก็น่าสนใจทีเดียวครับแล้วก็ออกต่ำมา3เกม วันนี้เปเชอาจจะเจองานไม่ง่ายครับสตราบูร์กตอนนี้ ชนะ 7 จาก 10 นัดหลังเกมล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติก็เปิดบ้านถล่มอองเช่ 5-0 นะครับ ส่วนผลงานเกมเยือนในปีนี้ของสตราบูร์กบอกเลยไม่ธรรมดานะครับนัดแรกบุกเฉือนเม็ด 1-0 เกมที่ 2 เป็นเกมเดียวที่แพ้นะครับไปเยือนโมนาโกแพ้ 3-2 โดนโมนาโกยิงนาที 90+5 นะครับวันนั้นสู้กับเจ้าถิ่นได้ดีก่อนในเกมเยือนล่าสุดบุกชนะปารีส FC 3-2 ครับเกมเยือน 3 นัดกินแต้มต่อไปถึง 2 แล้วก็ออกสูงมา 2 เกมรวดนะครับ โปรแกรมถัดไปนั้นเปเชจะเจองานหนักครับต้องออกไปเยือนไบเออร์เลเวอร์เซนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับส่วนสตราบูร์กนั้นเล่นในทั่วยุโรปด้วยนะครับเจอกับเจคิโลเนียเบลิสต็อกนะครับอาจจะไม่ยากสักเท่าไหร่ สำหรับราคาเปิดเปเชต่อ 1.75 อีโต้ขอสวนนะไปบอลรองดีกว่านะครับคือเปเชช่วงนี้เนี่ยโตเจ็บค่อนข้างเยอะนะครับ อุสมันเดมเบเล่ ชาวเนเบสบรัดดี้บาโคล่า เดซเรดูเอโอ้โหตัวเจ็บเยอะนะดังนั้นวันนี้เกมรุกเนี่ยต้องหวังพึ่งพวกกอนโทรรามอสควิชาครอสเกเลียแล้วก็ทางอิบราฮิมเมมบายนะครับ แล้วก็ประมาทสตราบูไม่ได้ถึงแม้ตัวเจ็บจะเยอะแต่กองหน้าอย่างโจคินปานิเชลลี่เนี่ยตอนนี้ยิงไปแล้ว5ประตูเป็นดาวซันโวร่วมของลีกเอิงนะเป็นตัวอันตรายเลยทีเดียวครับแล้วก็ปีนี้สตราบู มาค่อนข้างดีเหนือความคาดหมายครับเปเชก็ไม่ค่อยชนะแบบข้ามราคาด้วยวันนี้ ถ้าแพ้ชนะอาจจะเบียดเบียดไม่เกิน1สกอร์นะครับอีโต้มองว่าสตราบูน่าลงทุนมากกว่าครับ คู่ต่อไปในเวลาตี 2ตรงเป็นศึกลาลิกาสเปนครับเรอัลโอเบโดนั้นจะเปิดบ้านพบกับเอสปันยอน เจ้าบ้านน้องใหม่ตอนนี้ผลงานยังไม่ดีเลยนะครับ8นัดมี6แต้มนะครับแต้มนั้นก็อยู่แถวแถวโซนตกชั้นนั่นแหละครับ ส่วนทางเอสปันยอนนั้นอันดับอยู่ที่9นะครึ่งบนของตารางแต่ช่วงหลังฟอร์มฝืดครับ8นัดมี12คะแนน คู่นี้โต๊ะนั้นมองสูสีแต่ยังให้เอสปันยอนต่อเสมอนะครับสูงต่ำเปิดไว้ 2.25 ครับคู่นี้เจอกันล่าสุด เจอกันในเซกุนด้าลีกรองสเปนเมื่อปี 2024 นะตอนนั้นยังอยู่ในลีกรองกันนะครับคู่นี้เจอกันมา 7 ครั้งโอเบโดชนะ 2 ครับเอสปันยอนชนะ 4 ในบ้านของโอเบโดนั้นดูดีเลยเพราะว่าเปิดบ้านชนะเอสปันยอนมา 2 ครั้งติดล่าสุดในเซกุนด้าที่บอกไปครับปี 2024 นั้นเฉือนชนะ 1-0 แล้วก็เป็นเจ้าบ้าน กินแต้มต่อมาใน 2 ครั้งหลัง แต่ตอนนี้เรอัลโอเบียโดเนี่ยแพ้ 4 จาก 5 เกมหลังเลยทีเดียวครับล่าสุดก็เพิ่งคาบ้านต่อเลบันเต้0-2 นะครับผลงานในบ้านฤดูกาลนี้นั้น มีคาบ้านต่อเรอัลมาดริดมีชนะนัดเดียวคือเฉือนเรอัลโซเซดัดครับหลังจากนั้นคาบ้านต่อบาร์เซโลนาแล้วก็คาบ้านต่อเลบันเต้ครับทำให้ใน4นัดหลังนั้นกินเดิมพันอยู่แค่นัดเดียววันที่ชนะโซเซดัดครับ เจอเลบันเต้ล่าสุดก็ราคาเปิดเสมอวันนั้นเจ๋งเดิมพันนะครับวันนี้ต้องมาลุ้นกัน4นัดในบ้านสูง2ต่ำ2นะครับ มาดูทางฝั่งเอสปันยอนนะครับมาดีๆในช่วงต้นฤดูกาลครับตอนนี้สะดุดไม่ชนะใครมา4เกมรวดแล้ว ล่าสุดก็เพิ่งแพ้คาบ้านต่อเรอัลเบติสครับ1-2 ส่วนเกมนอกบ้านของทางเอสปันยอนปีนี้นี่ยังไม่ชนะใครเลยนะครับในฐานะเกมเยือนนัดแรกบุกเสมอโซเซดัด 2-2 วันนั้นเป็นนัดเดียวที่กินเดิมพันครับที่เหลือไปแพ้มาดริด 2-0 ยกในวันนั้นแล้วก็ล่าสุดเจอราคาเสมอแบบนี้แหละครับบุกไปเสมอกีโรนา 0-0 ก็ยกกันไป ออกต่ำมา2เกมติดนะครับ ก็สำหรับเกมในคู่นี้ถ้าดูจากฟอร์มดูในภาพรวมเอสปันยอนก็จะเหลื่อมกว่านิดๆนะครับแต่ตอนนี้ฟอร์มของทีมเยือนก็ดูจะอืดลงไปนะครับ อีโต้ขอวัดใจอยู่เจ้าบ้านแล้วกันนะครับหวังว่าเรอัลโอเบโดก็ต้องอาศัยเกมเหย้านี่แหละที่จะอยู่รอดต่อไปในศึกลาลิกาสเปนนะครับบวกกับเจอกับเอสปันยอนที่ฟอร์มดูจะ drop ลงไปวันนี้ผมว่าเจ้าบ้าน อย่างน้อยนะ ไม่น่าจะแพ้น่าจะมีแต้มนะครับก็เลยขอวัดใจอยู่เรอัลโอเบียโดที่ราคาเสมอตรงนี้ครับ คู่สุดท้ายในวันนี้ครับไปกันที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ มิดเดิลสโบรเปิดริเวอร์ไซด์รับการมาเยือนของอิปสวิชทาวน์ครับ ปีนี้นี่โบโรมาค่อนข้างดีนะครับเปิดฤดูกาลมา 9 นัดนี่รั้งรองจ่าฝูงนะครับ 9 นัดมี 18 คะแนนตามจ่าฝูงอย่างโคเวนทรีแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองครับส่วนอิปสวิชของคิรันแมคเคนนาก็หวังจะกลับขึ้นไปพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งช่วงหลังก็ฟอร์มดีซะด้วยครับตอนนี้ 8 นัดมี 13 คะแนน วันนี้ก่อนเริ่มเกมนั้นโต๊ะมองอิปสวิชต่อเล็กๆนะครับโต๊ะเปิดราคาเสมอแต่ค่าน้ำนั้นอยู่ฝั่งอิปสวิชนะครับสูงต่ำเปิดไว้แค่ 2.25 คู่นี้เจอกันมา 10 ครั้งหลังครับโบโรชนะ 5 ครับอิปสวิชชนะแค่ 2 แล้วก็เสมอกันไป 3 ที่บ้านของมิดเดิลสโบรใน 10 เกมหลังสุดนั้นเอาชนะอิปสวิชได้ถึง 6 ครั้งก็ head to head ค่อนข้างดีกว่าครับ แต่เจอกันล่าสุดเมื่อปี 2023 นั้นเป็นอิปสวิชนะบุกชนะ 2-0 นะครับ อย่างไรก็ตามในภาพรวมทั้งผลงานในสนามการทำเงินยังอยู่ที่โบโรครับ 10 นัดเจ้าบ้านผ่านราคาได้ถึง 6 ก็อยู่ที่ประมาณ 60% แล้วก็คู่นี้ออกต่ำ7จาก 8 ครั้งหลังที่สนามแห่งนี้ครับมักจะออกต่ำ มาดูผลงานของทาง มิดเดิลสโบรครับพวกเขาก็เพิ่งแพ้เป็นเกมแรกของฤดูกาลนะครับเกมที่แล้วนั่นเองครับบุกไปเยือนปอร์ตสมัตแพ้1-0นะครับ ส่วนผลงานในรังเหย้าริเวอร์ไซด์สเตเดียมฤดูกาลนี้ดีมากยังไม่แพ้ใครเลยลงสนามมา4นัดชนะ3เสมอ1ครับตั้งแต่เฉือนสวอนซีเฉือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะเวสต์บรอมวิชและก็ล่าสุดเสมอสโต๊กซิตี้ 0-0 นะครับเกมเหย้า4นัดหลัง กินแต้มต่อไปถึง3นะครับก็ทำเงินดีแล้วก็มักจะออกต่ำนะครับดูจากสกอร์ตรงนี้ มาดูทางฝั่งอิปสวิชกันบ้างครับไม่แพ้ใครมา5นัดติดแล้วนะครับล่าสุดเปิดบ้านชนะนอริชซิตี้3-1ครับแต่อิปสวิชเกมเยือนผมว่ายังดูอืดๆเพราะยังไม่ชนะใครครับเล่นนอกบ้านมา3เกมบุกเสมอเบอร์มิงแฮมครับไปแพ้เปรสตันแล้วก็ล่าสุดบุกเสมอบริสตอลซิตี้ก็เลยยังไม่ทำกำไรในฐานะเกมเยือนสักนัดเลยแล้วก็ออกต่ำมาทั้ง3เกมนะครับ ก็สำหรับเกมในคู่นี้อีโต้มองไปที่มิดเดิลสโบรเจ้าบ้านน่าลงทุนเลยทีเดียวครับปีนี้เล่นในบ้านดีเสียประตูยาก บวกกับอิปสวิชครับเกมเยือนยังดูมีปัญหานะครับราคาเสมอก็มีโอกาสเกิดขึ้นที่จะแบ่งแต้มแต่ถ้าเลือกผู้ชนะผมมอง มิดเดิลสโบรครับมีโอกาสเบียดเก็บ3แต้มไปได้ โอเคครับ เดี๋ยวมาสรุป 5 คู่ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งคู่แรกเจลีกอีโต้รองคาชิมาเลอร์สกอร์สูงครับ คู่ต่อไปบุนเดสลีกาเยอรมันรองกลัดบัคสกอร์สูงครับ ลีกฝรั่งเศสรองสตราบุกสกอร์สูงเช่นกัน เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาทายสกอร์คู่นี้เพื่อรับเงินรางวัลนะครับเปเชกับสตราบุกนะครับ ส่วนลาลิกาสเปนอยู่โอเบียโดสกอร์ต่ำแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอยู่บิดเดิลสโบรสกอร์ต่ำนะครับ เพื่อนๆฟังแล้ว 5 คู่ในวันนี้ครับ จะสวนจะตามจัดไปได้เลยนะครับ วันนี้ตอนและทีมงานขอลาไปก่อนครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ